ตึ้งฮา ตึ้งฮู้
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับหมู่ผมช่อง
ตึ้งฮา ตึ้งฮู้ครับ
นะครับ วันนี้หมู่ผมจะมาบ้านจารย์โจนะครับ บ่ฮู้ว่าเขาเยียะหยังนะครับ หลายเดือนแล้วครับ บ่ฮู้ว่าทำอะไรนะครับ มันน่าสงสัยครับ เราจะไปดูกันเลยนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับ อันแรกนะครับ ที่เราจะมาสำรวจนะครับ
นี่ครับ
คือ โอ้ คลังอุปกรณ์นะครับ นี่เปิดจะไดครับ
นี่ครับ
นี่คืออะไรครับ
มันจะตีเบาสักอย่างครับ
พอยังครับ
พูดได้ไหม
อ่ะ พูดไป
เป็นควยอะไร
ป๊าดละ แฮงใจนะ
อย่างแรงครับ อันนี้อย่างแรงเลยครับ
อันนี้ครับ เข้ามาใกล้ๆ ครับผม นี่นะครับ นี่คือคลังแสงนะครับ โอ้โห อันนี้คืออะไรครับน้องซุป
ที่กรองน้ำครับ
ที่กรองน้ำดื่ม RO นะครับ โอ้โห อันนี้ก็
เป็น
เป็น
ปลั๊กไฟครับ
แม่นครับ วงจรครับ เป็นตี้ปลั๊กไฟวงจรนะครับ โอ้โห อันนี้ก็น่าจะเน็ตนะครับ ตรงนี้น่าจะเน็ตครับ เน็ตบ้านนะครับ นี่อย่างวะครับ โอ้ นี่ก็
รอครับ รอ
รอขนาดครับ นี่ไงครับ น้องซุป อันนี้ไงครับ
ตี้ตัดหญ้า
ตี้ตัดหญ้านะครับ อ๋อ
มีรองเท้าหลายประเภทครับ รีวิวรองเท้านะครับ
ครับ ตึงกีบนะครับ ตึงกีบ ตึง
รองเท้าวิ่งครับ
อาดิดาสนะครับ รองเท้าวิ่งนะครับ อันนี้เกียงอกนะครับ นะครับ
อันนี้สตั๊ดครับ โอ้โห
โอ้โห
ถ้าจะไม่ได้ล้างมาเป็นปีครับนี่
รุ่นไหนนะครับนี่
รุ่นอย่างบ่ฮู้ครับ แต่ยังเหม็นเลยครับ พี่คำแสง
ครับ พี่คำแสงแล้วครับ
ขัง
เฮ้ย รถขา ครับปิดออฟฟิศมาครับ นี่นะครับ เอา ไปกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตีเพาะพันธุ์ไข่ผำของเขากันนะครับ อย่างนี้ สายยังไม่ทำแล้วนี่
เย้
เอ้ย นี่มันคือตีคือออกซิเจนไข่ผำนะครับพี่น้อง
นะครับ
ครับพี่เดียวครับ และนี่นะครับคือตีกรองน้ำ RO นะครับกรองน้ำสะอาดครับทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผม นี่ให้ดู สดชื่นครับ
ฮะ
แอบนี่
มันจะเป็นโทรศัพท์ครับ
หมูครับ
โทรศัพท์สมัยก่อนนะครับ
อูพอแล้วครับ
ฮัลโหล
ปลาครับ นะครับกินครับอะไรแต่ครับ เอาใหม่นะครับ
ฮัลโหล
แม่มันจังหอมฉุย
นะครับเอาไปกันต่อเลยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลา ตัวนี้มันอย่างไรครับ
มันจะเป็นสนามไฟฟ้าครับ
อ๋อ
นี่ครับ อาหารเม็ดครับ
อาหารเม็ดนะครับ
นี่ครับ นี่เอาไว้ วัดส่วนสูงครับ
วัดส่วนสูงนะครับ
ครับ วัดส่วนสูงครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ สูง150ครับผม โอ้โห เนี่ยมาแต้มได้ป่ะ นะครับ นี่คือ ห้องอย่างนะครับ
ลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่ออย่างก็ครับ
ชื่อป้อนครับ
ชื่อป้ออะไรครับ
ครับ
อันนี้เขาอย่างครับ
ผมก็บ่รู้ครับ
อันนี้นะครับตะกี้ลุงเขาก็ตลกไปแล้วนะครับ อันนี้คือ ห้องเก็บผำนะครับ เพื่อ
ขอทำครับ
พ่อขายนะครับเนาะ เอาไว้ขายนะพวกนี้ครับ ไปครับเอาไปดูที่อื่นกันต่อครับ
Take go.
อุ้ยเช้าเลยนะ
โอ้ยฟังแกฟังแกฟังแกเดี๋ยวไม่จะเปลี่ยนเลยเอาไม่เอาก่อนเอาไม่เอาก่อน
โอ้ ก็เป็นห่วงกันนี่ยู
ไปไหนครับไปไหนครับสบายดีก่อน อากาศเป็นจะได้ครับอากาศเป็นจะได้ครับ
สดชื่นครับ
สดชื่นเลยครับโอ้โห อันนี้ทำอะไรครับ
ทำชั้นวางของ
ลุงชื่ออย่างครับ
สลาค่าย
สลาค่ายนะครับ อ๋อนี่ครับท่านวางของนะครับ นะครับทุกคน นี่เอามาถึงห้องไหนครับ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
เฮีย โอ้โหตกใจหมดครับ เข้าไปได้อย่างนี้
มาพูดครับ
อ๋อ
รีวิวอันนี้ยังครับนี่
อันนี้คือน้ำมัก มันเป็นอะไรครับ เราจะมาสักวันนะครับเนาะ ตอนนี้ครับ โอ้ ลุงกินแล้วครับ
ยาครับยา
ลมกินลมกินลมกิน
บอยครับบอย
บ่อยนะครับคิวแกครับ
ไปกันต่อ
เนี่ยตอนนี้ นี่ครับคือห้องน้ำนะครับ ป่ายังเยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ
นี่ครับตีอาบน้ำครับ
เขาสะโดนะครับ
โอ้โหนี่ตีอาบน้ำนะครับ
นี่ตีอาบน้ำนะครับจานโจ๊กนะครับ จบ วิวโมโม่นะครับถ้าแผลมาหันนี่ถ่ายจะ มาริมหึมขนาดนะครับ ไปกันต่อครับ
ห้องไหนต่อครับ นี่อันยังครับ
นี่คือยังครับ
เตาผิงครับ
น่าจะแม่นนะครับ แต่เป็นกองขยะอยู่ครับมาดูนี่ ไปไหนต่อครับ เฮ้ยตรงนี้ครับ
ห้องนี้ครับ
เฮ้ย
มันเป็น
จะเป็นห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำครับ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย ยังสวยเลยครับ น้องตุ๊กลองเข้าไปแล้วครับ
เอาครับมีที่ครับ
ไปครับไปครับเหม็นขี้ครับเหม็นขี้เหม็นขี้
คนอื่นเดียวครับ
นี่นะครับ วิวรอบบ้านนะครับ นี่
นี่เขาจะดูวิวบนถนนครับ
แม่ครับน้ำน้องนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้นะครับก็จะแปลงเป็นหลังคาอยู่นะครับ แต่ยังบ่เสร็จสมบูรณ์ดีครับ
เพราะว่าอย่างครับ
เพราะว่า ครับ ตรงนั้นก็จะเป็น
แผงโซลาร์เซลล์ครับ
แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไว้ใช้พลังงานเวลาเอาไฟดับนะครับ นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมเลยนะครับ ช่อง
ตึ้งฮาตึ้งฮู้ครับ
ครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เอาครับ
วันนี้นะ เอาไป จะไม่ต่อแล้วไม่ ใครชอบ อยากให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมนะครับ ช่อง
ฮาตึ้งฮู้ครับ
ครับ
จริง
มาไทยแล้วเร็ว
เข้าใจกะก็ไม่กะ
โอเค
ไอ้ครับก็ไปกะ
โอเค